สวัสดีค่ะสำหรับการเรียนออนไลน์ใน ช่วงเวลาแรกนะคะ เป็นบทที่สามสำหรับนักเรียน ระดับชั้นม สาม แล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ พวกเราเรียนต่อเนื่องกันกับเรื่องการแยกตัวประกอบนะคะ ก็คือการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว ชื่อเรื่องนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันนั้นนะคะ ครูอยากให้นักเรียนมาฝึกดูสมการว่าสมการใดต่อไปนี้เราเรียกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียว นะคะ สมการกำลังสองตัวแปรเดียว วิธีการสังเกตสมการกำลังสองตัวแปรเดียว คำว่าสมการคืออะไรคะ คือหนึ่งต้องมีเครื่องหมาย ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ สมการต้องมีเครื่องหมายเท่ากับเท่านั้นนะคะ เราถึงจะเรียกว่าสมการ ถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับและเครื่องหมายไม่เท่ากับเราเรียกว่าคือ เราเรียกว่าอสมการนะคะ ที่เราเรียนอยู่ในบทที่หนึ่ง นะคะ อ่ะมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วอะไรต่อ กำลังสอง คำว่ากำลังสองกำลังสองก็คือตัวแปร ที่อยู่ในโจทย์นะคะ ต้องยกกำลังสองต้องมียกกำลังสองอะ ต้องยกกำลังสอง เป็นกำลังมากที่สุด โอ้ต้องยกกำลังสอง เป็นกำลัง มากที่สุด นะคะ เกินสองไม่ได้ไม่มีไม่ได้ต้องมียกกำลังสองอ่ะใช้คำว่าไฮไลท์เลยต้องมียกกำลังสอง ไม่มีไม่ได้หรือเกินก็ไม่ได้ นะคะ สามคืออะไร ต้องมีตัวแปร keyword ของเราอีกคำสุดท้ายมันแบ่งออกเป็นสามคำใช่ไหมคะคำแรกคือสมการ คำที่สองคืออะไรคะกำลังสองและคำที่สามคือตัวแปรเดียวจะต้องมีตัวแปรหนึ่งชนิดตัวแปร เช่น ในโจทย์นั้นถ้ามี x ก็มี x อย่างเดียวจะ x หลายตัวก็ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้เป็น x เหมือนกัน จะเป็น y ก็เป็น y เหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะเราเรียกว่าหนึ่งชนิดตัวแปร เพราะฉะนั้นก็จะสอดคล้องกับสามคำที่มันถูกแบ่งออกเป็นสามช่วงสมการคือมีเครื่องหมายเท่ากับกำลังสองตัวแปรต้องยกกำลังสองไปกำลังมากสุด แล้วก็ต้องมีนะคะ แล้วก็มีแค่หนึ่งตัวแปรก็คือมีแค่หนึ่งชนิดตัวแปรนั่นเอง อ่ะเราลองมา ดูแบบฝึกหัดกันดูสิคะว่า ข้อที่หนึ่ง ห้า เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับศูนย์เนี่ยเราเรียกว่าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือไม่ ถ้ามันจะเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ก็ต้องสอดคล้องสามเงื่อนไขเลยใช่ไหมคะ ขาดเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งไม่ได้นะคะ หนึ่ง มันมีเครื่องหมายเท่ากับไหมข้อที่หนึ่งเนี่ย มี นะคะ นี่ มี เห็นแน่นอน เครื่องหมายเท่ากับ อ่ะ ระบายสีเหลืองให้นะคะ สอง มีตัวแปรที่ยกกำลังสองไหม อันนี้เห็นชัดเลยว่า x ไม่ได้ยกกำลังสอง ตัวยกกำลังจะอยู่ตรงไหนคะ อ่ะ ตรงบริเวณที่คุณระบายสีฟ้าเห็นไหมคะ การที่ x ไม่เขียนเลขยกกำลัง แปลว่า x ยกกำลังหนึ่งอยู่นะคะ แต่เรากำลังเรียนสมการกำลังอะไรคะ กำลังสอง เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ยกกำลังสองไม่ได้ ข้อนี้ก็ไม่ใช่กำลังสองตัวแปรเดียวค่ะ กาเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่หนึ่งได้เลย อ่า ต่อกันข้อที่สองเลยนะคะ t กำลังสองเท่ากับลบสาม มีเท่ากับ มีตัวแปรหนึ่งตัว และยกกำลังสองด้วย สอดคล้องทั้งสามเงื่อนไขเลยใช่ไหมคะ เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวค่ะ ข้อที่สาม มีเครื่องหมายเท่ากับไหมคะ มี มีตัวแปร x ไหม มีตัวแปร x ถึงแม้จะแยกร่างกันอยู่สองตัว แต่เป็นชนิดเดียวกัน ใช้ได้ ผ่านนะคะ ข้อที่สามผ่าน และตัวแปรมียกกำลังสองไหมคะ มี เพราะฉะนั้นข้อที่สามก็เป็นค่ะ ข้อที่สี่ต่อเลย มีตัวแปรหนึ่งชนิดตัวแปรไหม มี มียกกำลังสองไหม มี อ่า ผ่าน สมการกำลังสองตัวแปรเดียว ข้อที่ห้า นักเรียนเติมวงเล็บตรงนี้ให้คุณครูหน่อยนะคะ ข้อที่ห้าเติมวงเล็บขึ้นให้หน่อยนะคะ อ้าว ข้อที่ห้าเรียกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมคะ เป็นไม่เป็น ไอ้ y คูณกับ y ลบหกเนี่ย พอใส่วงเล็บมันแปลว่าอะไรคะ แปลว่าคูณใช่ไหมคะ ถ้าเราเอา y คูณเข้าไปในวงเล็บอย่างเงี้ย มันก็จะกลายได้ว่า y กำลังสองลบหก y เท่ากับสองนี่ใช่ไหมคะ หลังจากที่เราคูณ y เข้าไปแล้ว มันคือสมการใหม่ สมการนี้เรียกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือไม่คะ อ่ะ พิจารณาข้อที่หนึ่ง มีเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่ มีเนาะ ข้อที่สอง ตัวแปรยกกำลังสองหรือไม่ มีนะ ข้อที่สาม ตัวแปรมีหนึ่งชนิดไหมคะ ชนิดเดียว เพราะฉะนั้นข้อที่ห้าก็เป็นค่ะ สมการกำลังสองตัวแปรเดียว ต่อไปข้อที่หกค่ะ มีเครื่องหมายเท่ากับไหมคะ มี มีตัวแปรยกกำลังสองไหมคะ มี แล้วก็มีหนึ่งตัวแปรชนิดตัวแปรเดียวไหมคะ เป็นตัวแปรเดียวแต่นักเรียนอย่าพึ่ง ทำไมถึงอย่าพึ่ง x กำลังสองตัวเนี้ยมันมีสองอันเห็นไหมคะ ในทุกสมการที่เราพิจารณา ไม่ว่าจะเป็น t กำลังสองของข้อสอง x กำลังสองข้อสาม y กำลังสองของข้อสี่ และ y กำลังสองของข้อห้า ล้วนมีกำลังสองตัวเดียว แต่ข้อหกมีกำลังสองกี่อันคะ สองอัน นักเรียนต้องทำให้มันเหลืออันเดียวก่อนค่ะ แล้วค่อยสรุปว่ามันเรียกว่ากำลังสองตัวแปรเดียวไหมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ทำการย้ายข้าง x ยกกำลังสองที่อยู่ด้านขวาเนี่ยมาอยู่ด้านซ้าย ให้มันอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้น x กำลังสองที่อยู่ด้านขวามันเคยบวกใช่ไหมคะ ด้านซ้ายมีอย่างนี้เนาะ อ่ะ นี่นะคะ ด้านซ้ายมีอย่างนี้ x กำลังสองที่อยู่ด้านขวามือมันเคยเป็นบวก นักเรียนก็ย้ายมาลบ อ่ะ เท่ากับสอง อย่างนี้เนาะ ย้ายข้างตามหลักการสมการทั่วไป แล้วจากนั้นก็ทำอะไรคะ เอา x กำลังสองกับ x กำลังสองตัวนี้ที่ย้ายมาแล้วอ่ะ จับมันลบกัน x กำลังสองลบ x กำลังสองก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่นั่นเองคะ เป็นศูนย์ค่ะ เป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นข้างซ้ายมือเหลือแค่ลบแปด x เห็นไหมคะ ถ้ามันมี x กำลังสองสองตัว เราต้องทำให้มันเหลือตัวเดียวก่อน แล้วค่อยไปตัดสินใจว่าสิ่งที่เหลือจากการย้ายข้างที่ทำให้เหลือ x กำลังสองตัวเดียวเนี่ย มันเรียกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือไม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือหลังจากย้ายข้างแล้วเราเหลือแค่อะไรคะ ลบแปด x เท่ากับสอง ถ้าเราเหลือเท่านี้ ตัวแปรยกกำลังสองไม่มี แปลว่าข้อหกก็ไม่ใช่สมการกำลังสองตัวแปรเดียวค่ะ ยากอยู่เนาะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แค่เราเห็นว่า x ถ้ามันมีแบบกำลังสองสองตัว แล้วย้ายมาอยู่ด้วยกันเลย ข้อที่เจ็ด นี่ไง ข้อที่เจ็ดเห็นไหม ข้อที่เจ็ดมีกำลังสองกี่อัน เห็นไหมคะ มีกำลังสองสองอัน เราต้องทำยังไงก่อน ย้ายไปอยู่ด้วยกันก่อนค่ะ ย้ายไปอยู่ด้วยกันก่อน เพราะฉะนั้น อ่า ข้างๆข้างนี้นะคะ ข้างๆข้างนี้ ลบสอง x กำลังสองบวกสาม อันนี้ของเดิมเนาะ แล้วก็ย้ายสอง x กำลังสองที่อยู่ขวามือ ตัวนี้นะคะ เนี่ยที่วงกลมสีเขียวอยู่ตอนเนี้ย ย้ายมา มันเป็นลบใช่ไหมคะ ย้ายมาบวกเลยค่ะ แล้วก็เท่ากับ x ไว้ แล้วก็เท่ากับ x ไม่ใช่เครื่องหมายผิดนะคะ เท่ากับ x เฉยๆนะคะ มันมาเขียนทับตรงนี้เฉยๆ เท่ากับตัว x อ่ะ ทำการลบกันค่ะ ลบ สองเอ็กซ์ กำลังสองตรงนี้นะคะ เอามาบวกกับ สองเอ็กซ์ กำลังสอง ลบสองบวกสองต้องเป็นอะไรคะ เป็นศูนย์เหมือนกันกับข้อหกเลย เพราะฉะนั้นโพส x กำลังสองไม่เหลือค่ะ เพราะมันเป็นศูนย์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นสามเท่ากับ x เนี่ยคือสิ่งที่เหลือที่นักเรียนต้องเอาไปพิจารณาว่าข้อเจ็ดใช่สมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหม นะคะ เพราะฉะนั้นข้อเจ็ดเหลือตัวแปรมีเท่ากับแต่ไม่มีกำลังสอง เพราะฉะนั้นข้อเจ็ดก็ไม่ใช่กำลังสองตัวแปรเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นข้อเจ็ดกาเครื่องหมายอะไรคะ ถูกหรือผิด ผิดนั่นเองค่ะ ข้อเจ็ดก็กาเครื่องหมายผิดลงไป โอเค ข้อที่แปด วงเล็บหายอีกแล้วนักเรียนเติมงี้นะคะ อ่า ใส่วงเล็บเข้าไปทั้งคู่ ใส่วงเล็บเข้าไปทั้งคู่ ข้อนี้ไม่ต้องคูณอะไรเยอะแยะก็ได้ค่ะ เพราะเราไม่ต้องการหาผลคูณ เราต้องการดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ย เรียกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหม ใช่ไหมคะ หนึ่งละมันมีเครื่องหมายเท่ากับไหม อ่ะมีผ่าน สอง ตัวแปรยกกำลังสองไหมคะ เรายังไม่รู้ว่ามันยกกำลังสองไหม จนกว่าเราจะคูณมาหากันอย่างเงี้ยค่ะ วงเล็บติดกันแปลว่าคูณถูกไหมคะ อ่า เราก็กระจายตัว m ที่อยู่ในวงเล็บหน้ามาหาวงเล็บข้างหลังเลย การกระจายก็คือวิธีคูณนะคะ เพราะฉะนั้น m คูณ n ได้ m ได้ m ยกกำลังสอง นอกนั้นไม่สนใจละค่ะ มันได้อะไรต่อไม่สนใจละ ได้ m กำลังสอง อ่ะ ตัวแปรกำลังสอง แล้วมี m ชนิดเดียวไหมคะ ชนิดเดียว เพราะฉะนั้นข้อแปดก็เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวค่ะ กาเครื่องหมายถูกได้เลย ข้อที่เก้า ข้อที่เก้าไม่ต้องทำอะไรถูกไหมคะ ตอบได้เลยว่าเป็นหรือไม่เป็นคะ มีกำลังสองเห็นชัดเนาะ ข้อที่เก้า มีเท่ากับ มีตัวแปรชนิดเดียวคือ x เป็น ข้อที่สิบล่ะคะ มีตัวแปรชนิดเดียวคือ n มีเท่ากับ มียกกำลังสองผ่าน แปลว่าเป็น โอเคนะ พอจะดูเป็นแล้วใช่ไหมคะว่าข้อไหนเรียกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียว